ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Auto World วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ HTMS Tachai 2027 ยุคใหม่เรือรบล้ำสมัยของกองทัพเรือไทยที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจป้องกันประเทศในศตวรรษที่ 21 ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าทำให้เรือลำนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของกองทัพไทย และเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับศักยภาพทางทะเลของประเทศให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล HTMS Tachai 2027 ถูกพัฒนาขึ้นโดยอาศัยแนวคิดใหม่ที่เน้นความคล่องตัวและพลังการรบที่ยืดหยุ่น ตัวเรือสร้างจากวัสดุคอมโพสิตและเหล็กกล้าชนิดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มความเร็วและประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ โดยมีระบบขับเคลื่อนไฮบริดเทอร์ไบน์กังหันร่วมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ลดการใช้เชื้อเพลิงและเพิ่มระยะปฏิบัติการได้ไกลกว่ารุ่นก่อนๆเรือลำนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดกว่า 32 นอตและแล่นทำการได้นานต่อเนื่องกว่า 30 วันโดยไม่ต้องเติมเสบียง ในด้านเทคโนโลยีการตรวจจับ HTMS Tachai 2027 มาพร้อมกับเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดที่สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันมากกว่า 200 เป้าหมายทั้งในอากาศและผิวน้ำพร้อมระบบโซน่าล้ำสมัยที่สามารถตรวจจับเรือดำน้ำในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร ระบบเหล่านี้ถูกเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมกลางที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการประมวลผลข้อมูลทำให้การตอบสนองต่อภัยคุกคามมีความรวดเร็วและแม่นยำด้านอาวุธ HTMS Tachai 2027 ถูกติดตั้งจรวดรบหลายประเภททั้งจรวดป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางและระยะไกล รวมถึงจรวดต่อต้านเรือรบและระบบยิงตอร์ปิโดสำหรับสกัดกั้นเรือดำน้ำ นอกจากนี้ยังมีปืนกลอัตโนมัติขนาด 76 มิลลิเมตร และปืนกลระยะประชิด CIWS ที่ทำงานร่วมกับระบบเรดาร์เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากอากาศและขีปนาวุธ ระบบปล่อยโดรนลาดตระเวนก็ถูกบรรจุเข้ามาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการสอดแนมและการโจมตีระยะไกล HTMS Tachai 2027 ยังถูกออกแบบให้สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์หลายประเภท รวมถึงโดรนทางอากาศแบบ VTOL ที่ใช้สำหรับการสอดแนมและการสนับสนุนการรบ การมีดาดฟ้าขนาดใหญ่และโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ช่วยให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ทั้งในด้านการกู้ภัยการสอดแนมและการโจมตีเชิงรุก ในแง่ของระบบป้องกันตัวเองเรือรบลำนี้ติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์และระบบนำวิถีของศัตรูได้รวมถึงระบบยิงเป้าลวงและแฟลร์เพื่อป้องกันการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธ ระบบป้องกันขั้นสูงเหล่านี้ทำให้ HTMS Tachai 2027 มีความอยู่รอดสูงในสนามรบสมัยใหม่ ห้องบังคับการและพื้นที่ลูกเรือถูกออกแบบอย่างทันสมัย ใช้ระบบอัตโนมัติสูงเพื่อลดจำนวนลูกเรือลงเหลือเพียง 120 นายจากเดิมที่ต้องใช้มากกว่า 200 นายในรุ่นก่อนก่อนห้องพักและพื้นที่สันทนาการได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายเพื่อรองรับการปฏิบัติการระยะยาวในทะเลลึก พร้อมเทคโนโลยีการสื่อสารดาวเทียมที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถติดต่อกับฐานบัญชาการและครอบครัวได้ตลอดเวลา อีกจุดเด่นสำคัญของ HTMS Tachai 2027 คือการใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติและ AI ในการช่วยตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการจัดเส้นทางการควบคุมพลังงานและการประเมินภัยคุกคามระบบนี้สามารถทำงานร่วมกับเรือรบลำอื่นในกองเรือได้แบบเรียลไทม์ทำให้เกิดความร่วมมือในการรบอย่างไร้รอยต่อ เรือลำนี้ยังถูกสร้างขึ้นให้สอดคล้องกับมาตรฐานความยั่งยืน ใช้เทคโนโลยีลดมลภาวะจากไอเสียและระบบจัดการขยะในเรือ ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเล และแสดงถึงความมุ่งมั่นของกองทัพเรือไทยในการปฏิบัติการอย่างรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม HTMS Tachai 2027 ไม่เพียงแค่เป็นเรือรบที่มีสมรรถนะสูง แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพเรือไทยในการสร้างกองกำลังทางทะเลที่มีความทันสมัย ปลอดภัยและยืดหยุ่นต่อภัยคุกคามในอนาคต การมีเรือลำนี้ในกองเรือทำให้ไทยสามารถเสริมความมั่นคงในภูมิภาค ปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลและพร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์วิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพิจารณาจากเทคโนโลยีที่บรรจุอยู่ใน HTMS Tachai 2027 จะเห็นได้ชัดว่านี่คือการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่ไม่เพียงแต่เสริมสร้างความมั่นคงของชาติ แต่ยังช่วยยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมการต่อเรือของไทยให้ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำ การมีส่วนร่วมของบริษัทในประเทศในการผลิตส่วนประกอบสำคัญ เช่นระบบอาวุธและซอฟต์แวร์ควบคุมยังช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและทักษะทางเทคโนโลยีของไทยในระยะยาว สำหรับกองทัพเรือไทย HTMS Tachai 2027 จะกลายเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติการร่วมกับกองเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำสมัยใหม่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันชายฝั่งและการคุ้มครองเส้นทางเดินเรือเชิงพาณิชย์ที่สำคัญของประเทศ พร้อมทั้งสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการกู้ภัยทางทะเลและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ด้วยสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ครอบคลุมทุกมิติ HTMS Tachai 2027 ไม่ใช่เพียงเรือรบธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนผ่านของกองทัพเรือไทยสู่ยุคใหม่ ยุคที่เทคโนโลยีความปลอดภัยและความยั่งยืนเดินหน้าไปพร้อมกันอย่างลงตัว